สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนตีคอร์ดง่ายๆนะครับ เพลงเธอมันร้ายนะครับ เป็นเพลงค่อนข้างจะเร็วนะครับ แต่ผมจะ มา สอนใน แบบ slow slow นะครับ คอร์ดที่จะใช้เล่นก็จะมีคอร์ด F นะครับ คอร์ด G A minor E minor นะครับ เป็นการตีคอร์ดวนทั้งเพลงนะครับ 4 คอร์ดวนทั้งเพลง จะสอนในรูปแบบของ slow slow นะครับ ใครจะเอาไปเพิ่ม speed ก็ เพิ่มกันเอาเองนะครับ ใครที่ยังจับคอร์ดไม่ได้ก็มาหัดจับคอร์ดกันก่อนนะครับ คอร์ด F นะครับ คอร์ด F ใช้นิ้วชี้จับที่เส้น 1 และ 2 ที่ช่อง 1 นะครับ จับ 2 เส้นเลยนะครับ 1 และ 2 ที่ช่อง 1 นิ้วกลางจับที่ เส้น 3 ช่อง 2 นิ้วนางจับที่ เส้น 5 ช่อง 3 และก็นิ้วก้อย จับที่เส้น 4 ช่อง 3 ครับ อันนี้เป็นคอร์ด F นะครับสำหรับใครที่จับ คอร์ด F แบบเต็มๆไม่ได้ ก็จับแบบง่ายๆนะครับ จับแบบนี้นะครับ ใช้นิ้วชี้จับที่เส้น 2 ช่อง 1 นะครับ นิ้วกลางจับที่ เส้น 3 ช่อง 2 ครับ แล้วก็นิ้วนาง จับที่ เส้น 4 ช่อง 3 ครับ อันนี้ใช้แทนคอร์ด F ได้นะครับ คอร์ด G เริ่มที่นิ้วนางจับที่เส้น 1 ช่อง 3 ครับ นิ้วกลาง จับที่เส้น 6 ช่อง 3 ครับ นิ้วชี้จับที่เส้น 5 ช่อง 2 ครับ อันนี้เป็นคอร์ด G นะครับ สำหรับมือใหม่ที่ยังจับ แบบเต็มๆไม่ได้ ก็จับเฉพาะเส้น 1 ช่อง 3 เส้นเดียวก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ใช้แทนคอร์ด G ได้นะครับ คอร์ด A minor เริ่มที่นิ้วชี้ จับที่เส้น 2 ช่อง 1 นิ้วกลาง จับที่เส้น 4 ช่อง 2 และก็นิ้วนาง จับที่ เส้น 3 ช่อง 2 ครับ อันนี้เป็นคอร์ด A minor คอร์ด E minor ใช้นิ้วนาง จับที่ เส้น 4 ช่อง 2 นิ้วกลางจับที่เส้น 5 ช่อง 2 E minor เราจะจับแค่ 2 เส้นนะครับ อันนี้เป็น E minor สำหรับวิธีการตีคอร์ดในเพลงนี้ก็จะใช้เป็น ลง2ครั้งแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับลง ลงลงขึ้นลง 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 ลงก็จะเป็นแบบนี้ทั้งเพลงเลยนะครับ น่าจะได้นะครับสำหรับวิธีการตีคอร์ดหรือว่าถ้าใครจะตัดลงขึ้นออกก็ได้เหมือนกันนะครับเหลือเฉพาะลง2ครั้งแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับก็คือตีลง2ครั้งทั้งเพลงเลย แบบนี้นะครับ ลง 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 ก็เธอมันโคตรจะร้ายเลยเธอก็เธอเดินซ้ำรางจนเป็นงานประจำก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละท่อนนะครับว่าร้องยังไงลงคอร์ดตรงไหนกันบ้างนะครับ เราก็จะดูกันไปแบบช้าๆนะครับ เริ่มจากเราวนคอร์ดก่อนนะครับ4คอร์ดตามลำดับเลยนะครับ F G A minor E minor เพื่อสร้างความคุ้นเคยนะครับ เราจะวนสักรอบ2รอบก็ได้นะครับ ลง ลงลงขึ้นลง ลง โทษนะครับเริ่มจากคอร์ด F นะครับ ลง ลงลงขึ้นลง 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 ลง ก็เธอแม่งโคตรจะร้ายแล้วเราพอเรา เริ่มจะวนคอร์ด พอเริ่มจะชำนาญแล้วเราก็ มาลงในเนื้อเพลงนะครับ วนไปเลยครับจะวน3รอบ4รอบก็แล้วแต่จะวนนะครับ วนทั้งวันเลยก็ได้นะครับ ก็เธอแม่งโคตรจะร้ายร้ายเราลงคอร์ด F ตรงคำว่าร้ายเลยนะครับ ร้ายเลยเธอ เราลงคอร์ด G นะครับ ก็เธอนั้นซ้ำรางลง A minor ตรงคำว่าราง รางจนเป็นงานประจำจำลงคอร์ด E minor นะครับ จ
ไอเราก็โง่เหมือนควาย
ควายลงคอร์ด F นะครับ
ควายเลยเธอ
เธอลงคอร์ด G ครับ
เธอทำกันได้ลงคอ
คอลง A minor นะครับ
ขอนะแม่คนใจดำ
ลง E minor ตรงคำว่าดำนะครับ
ดำเธอไม่ดี
ก็สันดานเธอไม่ดีแล้วก็ค่อยไปในท่อนหลังครับ เดี๋ยวเราดูติดๆในท่อนนี้ก่อนนะครับ ผมทำให้ดูช้าๆนะครับเพราะว่าขนาดทำให้ดูช้าๆแล้วผมยัง ร้องแบบหายใจไม่ค่อยทันเลยครับเพลงนี้ ดูตัวอย่างติดๆนะครับ เดี๋ยวเราจะวนคอร์ดก่อนสักรอบนะครับ ก่อนจะเข้าเพลง
ก็เธอแม่งโคตรจะร้ายเลยเธอก็เธอนั้นสับรางจนเป็นงานประจำไอเราก็โง่เหมือนควายเลยเธอทำกันได้ลงคอนะแม่คนใจดำก็สันดานเธอไม่ดี
สันดานเธอไม่ดี ลงคอร์ด F ตรงคำว่าดีนะครับ
ดีใส่มาทำพันนี้
นี่ลงคอร์ด G ครับ
นี่ลาว
แล้วก็เราลง A minor ก่อนจะร้องไอเราคนดันมาทำแบบนี้นะครับจะกั้นด้วย A minor นะครับ
ไอเราก็คนดันมาทำ
A minor เราจะลงก่อนคำว่าไอเรานะครับ สังเกตดีๆนะครับ
ไอเราก็คนดันมาท
ทำลง E minor ครับ
ำกันแบบนี้เราโซคลาย
คลายเราลง F ครับ
คลายคลายคลาย
แล้วก็คลาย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 ทีที่3มาลงคอร์ด G ครับ
คลาย ขอร้องไห้ครั้งเดียว
เดียวลง A minor ครับ
เดียวให้กับนางมารร้าย
ร้ายลง E minor ครับ
ร้ายใจดำ
แล้วก็ไปต่ออีกท่อนหนึ่ง ก็จะวนคอร์ดอยู่แบบนี้นะครับ ถ้าเราลงคอร์ดตรงกับคำที่เขาร้องไว้มันจะร้องง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูติดๆนะครับทำให้ดูแบบช้าๆนะครับ
ก็สันดานเธอไม่ดีใส่มาทำพันนี้ลาว ไอเราก็คนดันมาทำกันแบบนี้เราโซคลายคลายคลายขอร้องไห้ครั้งเดียวให้กับนางมันร้ายใจดำยอมรับว่าเธอน่าสวย
เราก็ลงคอร์ด F ก่อนนะครับในตอนนี้ลงคอร์ด F ก่อนจะร้องครับ
ยอมรับว่าเธอน่าสวย
แล้วก็หลังจากคำว่าสวยเราก็ลงคอร์ด G นะครับก่อนจะร้อง เธอมีสไตล์นะครับ มันจะไม่ลงตรงคำนะครับคอร์ด ลงคอร์ด F ก่อน
ยอมรับว่าเธอน่ะสวยเธอมีสไตล์เป็นของตัวเอง
ลงคอร์ด G ก่อนเหมือนกันก่อนจะร้องเธอมีสไตล์เป็นของตัวเอง
เธอมีสไตล์เป็นของตัวเอง
เองพอลงตัวเอง เองจะลง A minor ตรงคำว่าเองนะครับ
เองเธอมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม
ตรงข้ามข้ามลง E minor ตรงคำว่าข้ามนะครับ
ข้ามทำให้ชายหลายคนต้องเดินเซ
เซลงคอร์ด F นะครับ
เซ ยอมรับว่าเดินเซ
แล้วก็เดินเซลงคอร์ด G ตรงคำว่าเซนะครับ
เซ ไอผมก็โดนเท
เทลง A minor ตรงคำว่าเท
เทไม่คิดว่าเธอจะเป็น
ไม่คิดว่าเธอจะเป็น เป็นลง E minor นะครับ
เป็นเจ้าของกิจการรางรถไฟ
แล้วก็หลังจากคำว่าไฟจะ ลงคอร์ด F นะครับแล้วก็ไปขึ้นใน ท่อนใหม่นะครับ มันจะ จบคำว่าไฟไปแล้วนะครับ
ไม่คิดว่าเธอจะเป็นเจ้าของกิจการรางรถไฟ
จะไม่ลงตรงคำว่าไฟพอดีนะครับจะปลายปลายไปนะครับ เดี๋ยวเราดูติดๆในท่อนนี้ก่อนก่อนจะไปขึ้นท่อนใหม่ ดูนะครับ ลงคอร์ด F ก่อนนะครับ
ยอมรับว่าเธอน่ะสวยเธอมีสไตล์เป็นของตัวเองเธอมีเสน่ห์ต่อเพศตรงกันทำให้ชายหลายคนต้องเดินเซ ยอมรับว่าเดินเซ ไอผมก็โดนเทไม่คิดว่าเธอจะเป็นเจ้าของกิจการรางรถไฟ ก็ตั้งแต่แรกเจอเธอเป็นคนดีนะเธอ
ตรงนี้มันจะร้องติดๆกันนะครับไฟกับก็ตั้งแต่แรกเจอพอ
ไม่คิดว่าเธอจะเป็นเจ้าของกิจการรางรถไฟก็ตั้งแต่แรกเจอเธอเป็น
มันจะร้องประมาณนั้นนะครับ แต่คำว่าไฟกับคำว่าก็มันจะมีคอร์ด F อยู่ระหว่างกลางนะครับจะไม่ลงตรงคำนะครับ เหมือนสองคำนี้มาแย่งคอร์ด F กันอยู่นะครับ ดูอีกทีนะครับ
ไม่คิดว่าเธอจะเป็นเจ้าของกิจการรางรถไฟก็ตั้งแต่แรกเจอเธอเป็น
ดูทันนะครับ เราลงคอร์ด F เราก็ร้องก็
ก็ตั้งแต่แรกเจอเธอเป็น
เป็นลงคอร์ด G นะครับ
เป็นคนดีนะเธอก็เธอเข้ามา
ก็เธอเข้ามาลงคอร์ด A minor ครับ
มาใส่ใจเธอทำอะไร
อะไรไรลง E minor ครับ
ไรเธอก็บอกทุกทีที่ไม่ได้เจอ
เจอลง F นะครับ
เจอปักหลังเธอเปลี่ยนไป
ไปลงคอร์ด G
ไปก็เธอไม่เคย ไปก็เธอไม่เคยกลับห้องนอน
นอนลง A minor นะครับตรงนี้มันจะร้องติดๆกันเหมือนกันนะครับ
ปักหลังเธอเปลี่ยนไปก็เธอไม่เคยกลับห้องนอน
นอนนอนลง A minor นะครับ ถ้าพอเราเว้นหายใจมัน ก็จะเพี้ยนทันที
พักหลังเธอเปลี่ยนไปก็เธอไม่เคยกลับห้องนอน
มันจะติดกันนะครับตรงนี้ นอนก็ลง A minor
นอนล่าสุดเพื่อนDM มา
มาลง E minor ตรงคำว่ามา
บอกอยู่ผู้ชายกับบอกอยู่กับผู้ชายที่บ้านชอนบอกอยู่กับผู้ชายที่บ้านชอน
จะร้องให้ติดกันไปถึงขนาดไหน
ล่าสุดเพื่อนDM มาบอกอยู่กับผู้ชายที่บ้านชอน
ชอนเราลงคอร์ด F นะครับ ลงคอร์ด F ตรงคำว่าชอน
ชอนฉันไม่เข้าใจ
แล้วก็ไปต่อในท่อนฉันไม่เข้าใจ ได้นะครับ ที่จริงคอร์ด F นี่มันจะไปขึ้นก่อนที่ร้องไอ้ฉันไม่เข้าใจแต่มันจะมาลงตรงคำว่าชอนพอดี ก็เลยเอามาอยู่ในท่อนนี้ก่อน ได้นะครับ เดี๋ยวเราดูติดๆก็ตั้งแต่แรกเจอ เธอเป็นคนดีนะเธอ เริ่มจากลงคอร์ด F
ก็ตั้งแต่แรกเจอเธอเป็นคนดีนะเธอก็เธอเข้ามาใส่ใจเธอทำอะไรเธอก็บอกทุกทีที่ไม่ได้เจอพักหลังเธอเปลี่ยนไปก็เธอไม่เคยกลับห้องนอนล่าสุดเพื่อนดีมาบอกอยู่กับผู้ชายที่บ้านชอนฉันไม่เข้าใจ
แล้วก็พอเราลงคอร์ด F ตรงคำว่าชอน
ฉันไม่เข้าใจ
ใจลงคอร์ด G ตรงคำว่าใจนะครับ
ใจ เธอทำเพื่ออะไร
เธอทำเพื่ออะไรไรลง A minor
ไร แรกๆก็รักกันดี
D ลง E minor
ดีแต่ปัจจุบันเธอเปลี่ยนไป
ไปลงคอร์ด F นะครับ
ไป เธอแม่งหลายใจ
ใจลงคอร์ด G
ใจ เธอมันใจร้าย
ใจร้ายร้ายลง A minor
ร้ายเธอแม่งโคตรร้าย
เธอแม่งโคตรร้ายร้ายลงคอร์ด E minor นะครับ
ร้ายก็เธอแม่งโคตรจะร้าย
แล้วก็กลับไปซ้ำก็เติมแม่งโคตรจะร้าย ก็จะเล่นเหมือนเดิมนะครับในท่อนนั้น ได้นะครับ ดูติดๆนะครับเราเริ่มจากเราลงคอร์ด F ก่อนนะครับ คอร์ด F ที่ว่าเราลงตรงคำว่าบ้านจรเมื่อกี้นะครับ เราก็เอายกมาอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่ามันจะติดกันอยู่นะครับ ลงคอร์ด F ไปก่อนทีหนึ่ง
ฉันไม่เข้าใจ เธอทำเพื่ออะไร แรกๆก็รักกันดีแต่ปัจจุบันเธอเปลี่ยนไป เธอแม่งหลายใจ เธอมันใจร้ายเธอแม่งโคตรร้ายก็เธอมันโคตรจะร้ายเลยเธอ
ได้นะครับ ในตอนนี้ ก็จะกลับไปซ้ำเหมือนเดิมเลย ซ้ำมาจนถึง
ขอร้องไห้ครั้งเดียวให้กับนางมารร้ายใจดำ
แล้วก็มาลงคอร์ด F ก่อนจะขึ้นท่อนใหม่ ถ้ามันย้อนเวลากลับไปได้ตรงนี้นะครับ เราลงคอร์ด F ก่อนนะครับ
ถ้ามันย้อนเวลากลับไปได้
ได้เราลงคอร์ด G นะครับ
ได้ฉันคงจะไม่คบกับคนอย่างเธอ
เธอลงคอร์ด A minor
เธอเวลาที่ผ่านมา
มาลง E minor ตรงนี้มันจะเว้นหายใจนิดนึงนะครับพอเราลง A minor ตรงคำว่าเธอ
กับคนอย่างเธอเวลาที่ผ่านมา
มาจะลงคอร์ด E minor ตรงคำว่ามา
ไม่มันเป็นอดีตที่ไม่ได้จำ
ไม่อยากจำไม่อยากจดจำ ไม่เอาใหม่
ฉันคงจะไม่คบกับคนอย่างเธอเวลาที่ผ่านมามันเป็นอดีตที่ไม่อยากจดจำ
ลงคอร์ด F ตรงคำว่าจำนะครับ
จำไอ้เรื่องที่ดีเธอก็มี
มีลงคอร์ด G นะครับ พอเราลง F ตรงคำว่าจำแล้วเราก็ร้องตรงนี้เลย
เวลาที่ผ่านมามันเป็นอดีตที่ไม่อยากจดจำไอ้เรื่องที่ดีเธอก็มี
อ๋อมันจะเว้นหายใจนิดนึงนะครับ
ไอ้เรื่องที่ดีเธอก็มีมากมาย จำไอ้เรื่องที่ดีเธอก็มี
มีลงคอร์ด G นะครับ
มีมากมาย
งงไหมครับเดี๋ยวทวนให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวจะงง
ฉันคงจะไม่คบกับคนอย่างเธอ
พอเธอลง A minor เราก็จะเว้นหายใจนิดนึงก่อนจะร้อง เวลาที่ผ่านมา
ฉันคงจะไม่คบกับคนอย่างเธอเวลาที่ผ่านมา
ลง E minor ตรงคำว่ามา
ไม่มันเป็นอดีตที่ไม่อยากจดจำ
จำลงคอร์ด F
จำ
แล้วก็หายใจไปฮึดหนึ่ง
จำไอ้เรื่องที่ดีเธอก็มี
มีแล้วก็เราก็มาลงคอร์ด G ตรงคำว่ามี
มีมากมายแต่ติดที่เธอ
เธอลง A minor นะครับ
เธอหลายใจเธอคบกับผู้ชาย
เธอคบกับผู้ชายชายลง E minor
ชายหลายคนมันผิดที่ฉัน
มันผิดที่ฉันฉันก็ลงคอร์ด F นะครับ
ฉันที่ไปหลงรักคนอย่างเธอ
แล้วก็มา ลง คอร์ด G ตรงคำว่าเธอ เดี๋ยวเรายกไปเป็นอีกต้นดีกว่านะครับเดี๋ยวเราดูตัวอย่างติดๆในต้นนี้ก่อน ในต้น ถ้ามันย้อนเวลากลับไปได้ รู้สึกว่าต้นนี้มันจะ ลิ้นพันเลยนะครับ รัวมากรัวมากเลย รัวแบบ M16 ปืนกลไปเลย ดูตัวอย่างนะครับ
แต่มันย้อนเวลากลับไปได้ฉันคงจะไม่คบกับคนอย่างเธอเวลาที่ผ่านมาไอ้มันเป็นอดีตที่ไม่อยากจดจำไอ้เรื่องที่ดีเธอก็มีมากมายแต่ติดที่เธอหลายใจเธอคบกับผู้ชายหลายคนมันผิดที่ฉัน
แล้วก็มาในตอนนี้มันผิดที่ฉันฉันเราลงคอร์ด F ตรงคำว่าฉัน
มันผิดที่ฉันที่ไปหลงรักคนอย่างเธอ
เธอลงคอร์ด G นะครับ
เธอไอ้ฉันมันโง่เอง
เองลง A minor
เองที่ไม่ได้ตรวจที่ไม่ได้เกณฑ์
เกณฑ์ลงคอร์ด E minor
เกณฑ์เธอทำฉันเจ็บใจ
ใจลง F นะครับ
ใจมากกว่าใครๆที่เคยได้เจอ
เจอลงคอร์ด G
เจอให้มันเจ็บแค่ชาตินี้
นี่ตรงนี้ก็จะเว้นหายใจนิดนึงนะครับหลังจากคำว่าเจอ พอเราลงคอร์ด G ตรงคำว่าเจอ
เจอมันเจ็บแค่ชาตินี้
แต่ให้มันเจ็บแค่ชาตินี้จะร้องค่อนข้างเร็วหน่อย แต่เราจะเว้นหายใจ หลังจากคำว่าเจอมาแล้ว
ใจมากกว่าใครๆที่เคยได้เจอให้มันเจ็บแค่ชาตินี้
นี่ลง A minor นะครับ
นี่ขอร้องอย่าเจอกันอีกเลย
เลยลง E minor
ขอร้องอย่าเจอกันอีกเลยนะเธอ
แล้วก็ลงคอร์ด F หลังจากคำว่าเธอนะครับก่อนจะกลับไปซ้ำฉันไม่เข้าใจเธอทำเพื่ออะไร ได้นะครับดูทันนะครับน่าจะไม่งงนะครับ ดูตัวอย่างติดๆนะครับดูกันแบบช้าๆนะครับ
มันผิดที่ฉันที่ไปหลงรักคนอย่างเธอ มันผิดที่ฉันที่ไปหลงรักคนอย่างเธอไอ้ฉันมันโง่เองที่ไม่ได้ตรวจที่ไม่ได้เกณฑ์เธอทำฉันเจ็บใจมากกว่าใครๆที่เคยได้เจอให้มันเจ็บแค่ชาตินี้ก็ร้องอย่าเจอกันอีกเลยนะเธอ ฉันไม่เข้าใจเธอทำเพื่ออะไรแรกๆก็รักกันดี
ก็จะประมาณนี้นะครับได้นะครับ น่าจะได้นะครับ ถ้า ก็จะซ้ำ เหมือนเดิมเลยนะครับ ซ้ำตรงไหนน่าจะรู้กันนะครับ โอเคถ้าอยากจะดูคลิปเล่นให้ดูแบบติดๆทั้งเพลงก็กดดูที่คอมเมนต์นะครับ จะแปะลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรต่อนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย